อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับนายโอก็ยังอยู่ในคลิปการสอนของ วิดีโอ Sapphire นะครับ เป็นวิดีโอปลั๊กอินเสริมนะครับ ของ Sony Vegas Pro นะครับอ่า VideoFX ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เราจะอยู่ในโหมดของอ่า Sapphire อ่า Sterilize อยู่นะครับ ถ้าผมอ่านภาษาอังกฤษผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ ใน Sapphire Sterilize นะครับ ก็จะวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือในโหมดอของ เอฟ เอ็กซ์ ที่ชื่อว่า Film Effect Film Effect ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเลยแหละนะครับ ผมลาก default ลากลงมานะครับ เดี๋ยวผมทำเป็น loop ไว้ก่อน โอเคนะครับ ถ้าจะสังเกตนะครับ อันนี้ อันนี้แต่งใส่ Effect ไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ สิ่งที่มันแตกต่างไหมฮะ โอ้โห สวยเนาะ <laughs> นะครับ คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านะครับว่า VideoFX ของ Film Effect ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของ แผ่นฟิล์มสมัยก่อนที่เราถ่ายมานะครับ ถ้าเรา ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกลงมาปั๊บ โอ้โห จะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะแยะ นะครับปริ้นฟิล์มก็จะมีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งแต่ละอันก็จะให้ภาพที่แตกต่างกันไปนะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งมันมันผมว่ามัน แมทนะ ซึ่งแต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้เรื่องของฟิล์มเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า โดยส่วนตัวผมเองนะ ก็ไม่ไม่ไม่ทัน ยุคของฟิล์มนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะพูด ได้ชัดเจนว่าฟิล์มแต่ละอันเนี่ยมันเป็น สีออกโทนสีอย่างไรนะครับ แต่ที่รับทราบก็ประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนปริ้นฟิล์มเนี่ยถ้าเราคลิกออกเนี่ยอันนี้เขาเรียกฟิล์มอ่า negative มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ คือฟิล์มก่อนที่ถ้าเราเคยเห็นถ่ายรูปมานะครับ แล้วเอาฟิล์มเนี่ย มาส่องดู นะครับ ก่อนที่จะผ่านเครื่องฉายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนปริ้นฟิล์มเนี่ยนะครับ พอเราคลิกปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการใส่ ใส่อ่าตรงจุดนั้นให้ไป ซึ่งมันก็จะมีค่าโทนสี ให้แต่ละอัน นะครับ ผมถือว่าโอเคนะ <laughs> สวยเลยแหละนะครับ ส่วนค่าตรงนี้นะครับ blur input ก็เป็นลักษณะของการทำให้ภาพวิดีโอมันเบลอนะครับปั๊บ อ่า นะครับ ถือว่ามันก็โอเคนะ ส่วน Color Correct นะครับ ไอ้พวกนี้ถ้าเราจะสังเกตดีนะครับ จริงๆแล้วก็คงจะต้องบอกว่ามันเป็นในส่วนของการแต่งแต่งสีของภาพนั่นเองนะครับ Scale ซี ซี นะครับ ก็คือ Color Correct นั่นเองนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลดค่าต่างๆได้นะครับ Input Gamma คือ อ่าเพิ่มในส่วนของ Gamma ลด Gamma นะครับ ปรับ Output Gamma คือในส่วนของการแสดงผลในค่า Gamma ต่างๆนะครับ Negative Exposure คือค่าของแสง ค่าของแสงของไหนครับ Negative Film นะครับ แล้วก็เป็นฟิล์มนั่นเองนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ลองปรับค่าดูนะครับ ส่วน Print Light Red ก็คือสีนะครับ ก็ย่อมาจาก อาร์ จี บี นั่นแหละนะครับ เพิ่มให้มันเป็นสีโทนไหน คือที่ ในส่วนตรงนี้มาพูดนะครับ ต้องบอกเลยจริงๆแล้วเนี่ยผมผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าการการปรับแต่งของค่าต่างๆ พวกนี้มันมีค่อนข้างมาให้ครบครันอยู่แล้ว บางทีเราแค่เลื่อนนะครับ เลื่อนของพวกสเกลพวกนี้นะครับ มันก็จะได้ค่าที่ออกมาใน ลักษณะหนึ่งเนี่ย นะครับ ลองปิดดูนะ เห็นไหมฮะ แต่พอเปิดปั๊บ โอ้โห ทะเลก็เป็นทะเลเลย ภาพสีสวย ขึ้นเยอะเลย <laughs> นะครับ เห็นไหมฮะ พอค่าพวกนี้ต่างๆเนี่ย อ่า จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราเองเนี่ยนะครับ ในส่วนของ fill เนี่ย เราสามารถปรับค่าตรงนี้ ได้ต่างหากนะครับ มันก็จะทำให้ ภาพที่แสดงผลออกไปเนี่ยนะครับ ค่อนข้างดี แต่พวกนี้ต้องอาศัยความรู้ของ อ่า กล้องฟิล์มสมัยก่อนพอสมควรนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่า อ่า หนังสือที่อ่านเนี่ย ก็ไม่ไม่ได้ลึกไปขนาดนั้นนะครับ ส่วน gain นี่ก็ไม่ขออธิบายนะครับ เพราะว่า gain จริงๆเนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยเพิ่มไม่ได้เลยเนี่ยเยอะแยะนะครับ สังเกตนะครับ ซึ่ง gain ตรงนี้นะครับ มันก็ จะแบ่งนะครับ ค่าสีต่างๆไว้ให้นะครับ แล้วซึ่งเราสามารถปรับปรับแต่งค่า gain ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ลดลงมานะครับ ซึ่ง gain เนี่ยของ เมืองนอกเขาชอบนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของอ่า Film Effect เนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้โหลด preset มาใช้งานพอสมควรนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตดูได้อ่านะครับปั๊บแต่ละอัน นะครับ มันก็จะมีการปรับค่าต่างๆไว้ให้พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไม่ปรับค่าตามนั้นมันก็จะโอเคนะครับ ในส่วนของ glow ก่อนเอา นะครับ glow ก็คือค่าความ ส่องแสงแสงสว่างอะไรประมาณนั้นนะครับ โฟกัสนะครับ จะเห็นนะฮะ มันจะมีเหมือนคล้ายๆออร่า ขึ้นมาปั๊บ ลูกเล่นมันเยอะจริงๆครับ <laughs> คือเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับ ในส่วนของอ่า Sapphire Style อ่า Stylize เนี่ยนะครับ มันจะมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะ ทำให้เรารู้สึกว่าอ่าเวลาที่เราใช้งานและปรับแต่งค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะมีมิติและปรับแต่งค่าได้ง่ายนะครับ ผมยอมรับเลยว่าอ่าเท่าเท่าที่ได้มานะครับ น่าสนใจมากนะครับ สังเกตดู โอ้โหเนี่ยทะเล ลองลองดูเดี๋ยวให้ดูฉากนะครับ ก่อนที่จะปรับค่า อันนี้คือธรรมดา พอใส่ค่าปั๊บ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ <laughs> VideoFX ตัวนี้นะครับส่วนของ Film Effect ก็พูดแค่คร่าวๆนะครับ ส่วนในเรื่องของค่าต่างๆเนี่ย เพื่อนๆลองไปปรับดูนะครับ ซึ่ง Negative เนี่ย ผมคงอธิบายในส่วนของ Negative Film นะครับ ก็คือฟิล์มสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไร ความโดดเด่นแตกต่างกันไป ส่วนปริ้นฟิล์มก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะปั๊บ โอ้โห นะครับ ก็หวังว่าอันนี้เพื่อนๆลองอาจจะลองไปตั้งค่าเซตค่าแต่ละแต่ละส่วนดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็อ่าขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่หยิบยก VideoFX อ่าตัว Film Effect มาพูดถึงเนี่ยเพราะว่ามันมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แค่ลากลงมาแล้วก็ render ได้เลยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ